โบราณว่าไว้ คาถาหลวงปู่ทวด พุทธคุณคุ้มครองชาติ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์โบราณว่าไว้ วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือคาถาหลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้ ที่โบราณเชื่อว่า ท่านมีพุทธคุณคุ้มครองภัย แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่า ในสถานการณ์ที่ชาติบ้านเมืองต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับกัมพูชา พุทธคุณแห่งคาถาหลวงปู่ทวด จะเป็นที่พึ่งทางใจ และเกราะกำบังให้กับประเทศชาติด้วยวิธีไหนกันบ้าง
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านคือพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในตำนานของประเทศไทย ซึ่งเชื่อกันว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านถูกเล่าขานสืบต่อกันมานับร้อยปี โดยเฉพาะเรื่องราวที่ท่านสามารถทำให้น้ำทะเลจืดได้ และพุทธคุณด้านแคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพันชาตรีนี่เอง ที่ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวาง ในยามที่บ้านเมืองสงบสุข ท่านคือที่พึ่งทางใจ แต่ในยามคับขันที่ประเทศชาติเผชิญภัย โบราณเขาก็ยังยึดมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด ว่าจะสามารถเป็นเกราะคุ้มครองให้กับแผ่นดิน และผู้